กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกะหลังจากที่เฮาใส่เบ็ดแล้วเนาะตอนนี้กำลังว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมายามเบ็ดเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่เฮาใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบอนใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเฮาไปยามมาพร้อมกันเลยเนาะ นับเลยเนาะพี่น้อง เอากล้องลงมาใกล้ๆพี่น้องพี่น้อง กบกับตัวบ่ใหญ่เนาะมีแต่ตัวน้อยๆ พยายามคันต่อไปเลยเนาะ คันนี้ร้อนเนาะพี่น้องเขาต้องใส่ ขี่กระเดือนใหม่เนาะ มื้อนี้ก็เฮาสิบ่ยามหลายเถื่อเนาะพี่น้องเฮาสิยามเถื่อเดียวแล้วแล้วเลยเนาะ คันนี้ก็ร้อนอีกแล้ว นี่พี่น้อง
โอ้ย
อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เนาะตัวใหญ่เติบ
กินอะไรเติบ
โอเค ไปคันต่อไปเลย ยามมาเป็นซาวสามสิบคันเลยเนาะพี่น้องยังบ่มีคันถือกเลย ถือกละสองสามคันนี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง คันนี้จัดไปอีกแล้วหนึ่งโต ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว นี่เนาะ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง เนาะพี่น้องถือเลยเนาะนี่ มันกองใกล้ๆนี่ นี่เนาะ กบก็มีแต่ตัวน้อยๆเนาะพี่น้องบ่มีตัวใหญ่เนาะ ส่วนหลายมีแต่กบน้อย ตอนนี้ก็เฮายามาได้หลายเนาะเบ็ดเฮาก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ นี่พี่น้อง กบเนาะเปลี่ยนคันเลย ตอนนี้ก็เฮายามเบ็ด ก็ใกล้สิเบิดเลยเนาะพี่น้องเหลืออีกสามคันสุดท้าย เฮาสิมาลุ้นสามคันสุดท้ายเนาะพี่น้องว่าสิถูกหรือบ่นะเดี๋ยวเฮาไปยามพร้อมๆกันเลย คันแรกบ่ถือ คันที่สองมันถึงแล้วพี่น้อง กบ นี่เนาะ เหลือคันสุดท้ายพี่น้องเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยว่าจะถึกหรือบ่ถึกเนาะ คันสุดท้ายก็บ่ถึกคือเก่าเนาะพี่น้องร้อน เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งกบก่อนเนาะว่าเฮาได้หลายปานใดนี่เนาะ ได้บ่หลายเนาะพี่น้องประมาณ หกเจ็ด ตัวเนาะจากเบ็ด เจ็ดแปดสิบคันเนาะพี่น้องก็ถือว่า ส่ำนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรเลยเนาะสำหรับมื้อแรกของเฮาที่เฮาใส่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เฮายามเบ็ดเฮาเบิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะก็คือว่า สิจบเพียงเท่านี้เนาะ อ่าก็สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ก็แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ